Hello, good afternoon, teacher. Today I am going to present a mobile application in my senior project preparing Mr. Pathapong Prathoungolan and my advisor Mr. Siti Chulapasat. Alright. The purpose of the project as follows. The advisor of the senior project must taking this the student work is easy. Present on the field in the earth week by incorporating their signature checking forms. By asking the people of the taking form called lost people in the final extraction the plot of the tracking form by this paper. Considering the missing score and the missing comments of the advisor therefore. On the of the purpose matching result, my senior project to develop the mobile application that can give the confidence to an advisor and student by using the smartphones, installing of the people and making the paperless system for all the day's work. ต่อมาก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในงานที่เกี่ยวข้องนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ New Member นะครับ New Member ก็จะเป็นเว็บที่ใช้ในการเก็บข้อมูล แล้วก็ Prodigy.com นะครับ ก็คือเป็นเว็บที่ใช้ในการแหล่งรวมข้อมูลเลยเก็บข้อมูล Poster.ts ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่เจ๋งในรูปแบบหนึ่งครับ ต่อมาก็จะเป็นพวก use case นะครับ use case ตัวนี้ก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาสามารถทำการอัปโหลดความรู้ อาจารย์ที่ปรึกษาทำการให้คะแนนในการสอบโครงงานได้ แล้วก็อาจารย์ทำการสมัครสมาชิกล็อกอินนะครับ แล้วก็อาจารย์ทำการคอมเมนต์ลงไปนะครับตอนสอบ อาจารย์สามารถดูงานที่นักศึกษาส่งได้นะครับ แล้วก็อาจารย์สามารถทำการตรวจของนักศึกษาได้ แล้วก็ทำการคอมเมนต์งานได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาสามารถดูใครเป็นที่ใครปรึกษาใครเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับ แล้วก็สามารถให้โจทย์นักศึกษาได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของนักศึกษาครับ นักศึกษาทำการล็อกอินดูผลสอบได้ แล้วก็สามารถทำการดูการตรวจงานของอาจารย์ทำการดู ผลการเวลาว่างของอาจารย์ แล้วก็ทำการส่งงานอาจารย์นะครับ แล้วก็ทำการส่งงานอาจารย์ประจำวิชาครับแล้วก็ทำการอัปโหลดแหล่งความรู้ แล้วก็ทำการดูคอมเมนต์ได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาแนวทางพัฒนาก็จะเป็นเกี่ยวกับของครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็คือว่าเคยเปิดให้ดูแล้วก็จะดูแบบมีใครอัพอะไรครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ UI นะครับ UI นี้ก็จะขอเปิดเป็นตัวของตัวนี้แทนเลยนะครับ อันนี้ก็แป๊บนึงครับ อันนี้ก็เป็นของอาจารย์ที่ปรึกษาครับทำการสมัครสมาชิก สมัครสมาชิก เสร็จปั๊บก็จะเข้าสู่หน้านี้ครับ ตอนแรกก็สร้างโจทย์ได้ทำการเปลี่ยนสัปดาห์มา แล้วก็จะมีหัวข้อให้เลือกครับ แล้วก็ทำการปิดไปนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลของอาจารย์ที่ปรึกษาว่าใครคนไหนผ่านยังนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านก็จะเป็น November ไปครับ อันนี้จะเป็นแหล่งอัปโหลดความรู้ที่บอกไปครับ <coughs> สามารถเข้าไปดูได้ครับ แล้วก็แก้ไขเพิ่มได้ครับ แล้วก็ระบุวันว่างของอาจารย์นะครับ ก็สามารถดูอาจารย์สามารถระบุได้พอระบุเสร็จปั๊บอาจารย์ก็สามารถทำการเลือกดูว่าจะแก้ไขข้อมูลนะครับต่อไปก็จะเป็นนักศึกษาครับนักศึกษาทำการล็อกอินเข้ามาก็จะเป็นสัปดาห์ให้ทำการคอมเมนต์ส่งข้อมูลปั๊บก็ต่อมาก็จะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาดูว่าอาจารย์ที่ให้โจทย์อะไรมาของประจำวิชาครับ <coughs> ต่อมาก็เป็นตารางการนัดพบอันนี้เราสามารถทำการเจาะข้อมูลไปได้ครับ แล้วก็ทำการส่งเมื่อส่งเสร็จก็จะเป็นอะไรขึ้นมาครับอาจจะไม่ทำครับ ต่อมาก็จะดูได้ว่าอาจารย์นัดพบว่างหรือไม่นะครับแหล่งความรู้ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูการตรวจงานนะครับก็จะมีการตรวจงานผ่านตรงนี้ แล้วก็เมื่อติ๊กปั๊บก็ทำการบันทึกข้อมูลทันทีอัตโนมัติ ต่อไปก็เป็นสิทธิ์ขอสอบ อันนี้จะเป็นอาจารย์เป็นคนขอพิจารณาเองนะครับ นักเรียนสามารถแค่ดูได้ อันนี้จะเป็นการขอสอบโครงงานเป็นประเภทไปนะครับ ต่อมาเราก็จะต่อด้วยกับส่วนของตารางดำเนินงานนะครับ ตารางดำเนินงานผมก็จะมีนี้ อันแรกผมจะทำการสมัครสมาชิกอาจารย์ที่ปรึกษา และมีและนักศึกษาล็อกอินพร้อมล็อกอินนะครับในวันที่ 7 และ 22 มีนานะครับ ส่วนต่อมาสร้างโจทย์พร้อมทั้งการบันทึกแหล่งความรู้ได้ 23 ถึง 28 ครับ แล้วก็แสดงข้อมูลว่าใครเป็นเด็กในที่ปรึกษาหรือไม่ผ่านพร้อมทั้งระบุวันว่าวันที่ 9 ถึง 4 เมษายนครับ แล้วก็ทำการให้คะแนนในการสอบโครงงานได้ตามของแต่ละที่ปรึกษาในวันที่ 5 ถึง 11 เมษายนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอาจารย์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดูโจทย์อาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ดูโจทย์อาจารย์ประจำวิชา และแสดงการนัดพบได้ อันนี้จะอยู่ในช่วงวันที่ 18 เมษายน ต่อมาดูการนัดพบและทำแหล่งความรู้ และทำการตรวจงานได้ว่าอาจารย์ทำการตรวจงานหรือยัง อันนี้จะอยู่ในช่วงวันที่ 19 ถึง 25 เมษายนนะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ข้อสอบโครงงานและสิทธิ์นำเสนอสอบโครงงานนะครับ อยู่ในช่วง 26-30 เมษายน แล้วก็อันนี้ครับการเทสระบบโปรแกรมเผื่อเวลามีปัญหาก็อยู่ในช่วงนี้ได้ ต่อมาก็เป็นส่วนการติดต่อของคนอื่นนะครับ ส่วนติดต่อผมก็จะมีอาจารย์ประจำวิชา อาจารย์ประจำวิชาก็คือของพี่ครับ แล้วก็ของผมจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษานะครับ การเชื่อมของผมก็คือผมจะเชื่อมกับอ้ำคืออารัมไนแล้วก็การจัดการประกันคุณภาพอัจฉริยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของน้องๆไปอันนี้ก็จบ อันนี้สิ่งที่สัญญาว่าจะมีอะไรในการสอบรอบสองก็มีนะครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ